สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอ เอส Play ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก บี วาย ดี ซีไลออน ซิกส์ ลีกหนึ่งนะครับที่เป็นเกมใน matchday ที่ สี่ ครับวันนี้เราไปกันที่ทะเลหลวงสเตเดียมนะครับ เป็นเกมระหว่างสุโขทัย เอฟ ซี เจ้าถิ่นครับรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์ครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับคุณสมยศแดงยวนและผมสุประโชคนวมนิ่มครับ เราดูครับวันนี้จะมีประตูเพิ่มหรือว่าจะเสียประตูเพิ่มหรือเปล่านะครับเจ้าถิ่นนะแล้วครับเกมเริ่มครับ สุโขทัย เอฟ ซี เจ้าถิ่นครับ อยู่ในชุดสีแดงทั้งชุดนะครับบุกจากขวาไปซ้ายเขี่ยเริ่มเกมก่อนนะครับ
สุโขทัย เอฟ ซี นะครับ
เล่นฟรีคิกเข้าไปในเขตโทษลูกนี้เอาพลิกได้ครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โหนนท์ต้องออกแรงปัดข้ามคานออกไปครับลูกยิงของเอเลียส
โอ้โหใจคอทำด้วยอะไรครับเอเลียสเอ็มมานูเอลครับ <laughs> ดูครับบอล ยาวมาจากทัศนพงศ์หมวดดารักกัปตันทีมนะครับจาก เปิดมาขึ้นสนามแล้วส่งมาให้กับเอเลียสครับพลิกตัวแล้วกดด้วยเท้าขวาครับ บอลพุ่งดีมากครับ
ชาลีคราฟดักได้ครับ ให้มองมองลวินรอบอลไปหน่อยครับชัยพลอ่านดีแล้วให้จอห์นบาโจเอาละครับ หน้ากรอบเขตโทษจอห์นบาโจโยกหนีทางขวารอเพื่อนเติมครับมาติวซิโย เข้าซ้ายแหมบอลมัน
โอ้โห
เปิดพุ่งพุ่งเข้ามาครับเป็นชาลีคราฟครับสกัดข้ามคานออกไป
ดูครับมาเดอุสซิโยเปิดมาแต่ว่าศีรษะฉากชาลีครับครับมาถึงก่อนครับมองออกหลังไปได้ครับ โอ้โหเป็นโอกาสทักทายของเจ้าถิ่นนะครับลูกนี้แต่ว่าชาลีครับเคลียร์ออกหลังไว้ได้ครับ เรียกบอลแล้วครับ
กลายเป็น ลำพูนได้ลุยต่อครับขึ้นมาทางซ้ายสุริยาปาดเลียดเข้ามาแปรจอจอไม่เข้าครับโอ้โห
โอ้โห
ไม่เข้าได้ยังไงครับลูกนี้กิติพันธ์เซฟได้เฉยเลย
มาดูลูกของลำพูนครับจังหวะต่อบอลกันสุริยาเปิดมาแล้วเนี่ยครับโอ้โหแปลไม่ดีเองครับ อัครพงศ์ผู้พิเศษครับสุริยาเติมเกมมาแล้วก็เปิดด้วยซ้ายมาเนี่ย ไม่ถึงแล้วครับสลิงคานและบอลมาถึง อัครพงศ์ผู้พิเศษครับคงไม่ได้ตั้งใจคิดว่าบอลจะมาถึงครับจะแปลแต่ว่าแปลโดนไม่ดีครับ
ออสมัน วิเลนโมต้าทางซ้ายมีครับขึ้นมาลูกนี้เปิดเข้ามาชาร์จโอ้โห ไม่ได้ฮะคารพงษ์เจ้าเก่า
โอ้โหวันนี้อัครพงศ์มีโอกาสสองครั้งนะครับโอ้โหลูกเปิดของอนันต์ยอดสังวานครับเปิดผ่านมาหมดแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายจบไม่ลงเลยครับลำพูนดูครับได้บอลกับเกตโทษแล้วเปิดเข้ามาโอ้โหเดวรับนี้ก็พลาดหมดแล้วนะครับคลาดิโอราฟาเอลโอ้แล้วบอลสุดท้ายมาถึงอัครพงศ์ผู้วิเศษครับแต่ว่ายังดีครับที่มีเชียพลอดทนไปเบียดตรงนั้นทำลายจังหวะการหม่งของอัครพงศ์ด้วยนะครับ
อนันต์อนันต์รอสุริยาเติมดึงคืนมาให้ออสมาน ออสมาน เล่นกันใกล้ๆแล้วยิงขวาลูกนี้ครับมาไม่ตรงกรอบ
โอ้เล่นกัน สามสี่ จังหวะนะครับของลำพูนแล้วก็ได้จบที่มูฮัมหมัด ออสมานะครับ ไปโดนเท้าครับของสลิงคานะครับ
เปิดเสาแรกอ้าวสกัดครับคืนไปเปิดมาใหม่ครับ แต่งอีกทีเปิดคราวนี้มากลางประตูเอาโมงลูกนี้ครับชาลีครับโอ้โหหลุดเสาไปนิดเดียว
เกมรับของสุโขทัยที่พลาดกันบ่อยครับที่สองสามจังหวะแล้วครับแล้วจังหวะนี้ก็เป็นชาลีครับที่ได้โหม่งเลยครับดูครับได้โหม่งกดลงพื้นแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบครับชาลีครับ โอ้สลิงคาเนี่ยเบียดแต่เอาไม่อยู่ครับ ชาลีครับยังได้โหม่งเลยครับแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบนะครับ
คาราพงษ์แล้วก็นนท์อยู่มาดูซินโยครับเปิดโค้งเข้ามานนท์ชกเอ้าไม่พ้น
เอ้า
ว่าบอลไปเข้าศีรษะเอเลียสมงกลับไปเข้ามือนนท์
โอ้โห เอเลียสเอมานูเอลดูครับ มาติอุสโยเปิดมาแล้วนนออกมาชกกันนะครับแล้วบอลไปโดนศีรษะของเอเลียสนะครับ
คลาดิโอครับมองไกลแล้วครับหยอดลูกนี้เอ้าชาลีครับวิ่งเลยบอลฟ้องยาวฟาวครับเอเลียสตามไปเก็บ จะตัวตัวตัวคราวนี้ชาลีครับไม่ให้ผ่านครับโอ้โห
ดูครับบอล จิ้มไปแล้วก็จะไปเอานะครับของเอเลียสแต่ว่าชาลีครับ
โอ้ย
โอ้ยดึงเสื้อ เกือบหลุดไปเลยนะครับ
มองมองลวินข้างหน้ามีออกตัวไปแล้วนะครับนัทที นัททีเจอคลาวดิโอนัททีเปิดเลยครับแล้วลูกนี้โอ้โหกิติพันธ์ออกมาคว้าได้ครับ
โอ้โห หนึบเลยครับแต่ว่ารับกระชอกครับแต่สุดท้ายตามมาตะคุบได้ครับโอ้โหไม่นั้นนะถึงเล่นโมต้านี่ก็มีโอกาสนะครับ
สุโขทัยทางขวามาดูซินโยสับร้อยเมตรไปแล้วเลี้ยงไป แหมแฟนต้องลุ้นครับ บอลมันจะออกสับอีกทีเสร็จครับโอ้โหเจอมองมองลวินจอดสนิท
อ่านทางได้ดีครับมองมองแล้ววินโอ้โหได้พาบอล มา โดนเบียดไปแต่ว่าลำพูนสวนครับ
เกมสนุกนะครับเนี่ยอนันต์ครับอนันต์อนันต์ไปเองครับเข้าซ้ายอนันต์อนันต์มุมแคบยิงเข้าหน้าต่าง <laughs> ต้องชมสลิงคานนะครับ
โอ้โห
บีบเกมบีบมุมดีครับลูกนี้
ไม่ได้หลงเหลี่ยมนะครับดูครับบอลสวนมาครับมองมองแล้ววินครับไหลมาที่อนันต์ยอดสังวานครับเจอสลิงคานไปยืนสกินอยู่ครับแล้วก็บีบทางนะครับไม่ให้พลิกมาได้นะครับแล้วสุดท้ายตัดใจยิงครับแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบครับ นี่ก็พาบอลมาก็เกือบออกเหมือนกันนะครับติอุซินโญ่ครับนี่แกสับได้ใจตลอดนะครับมองมองแล้ววินไม่หลงนะครับ
อ่าผู้ตัดสินบอก
อืม
ไม่ต้องเตะแล้วครับหมดเวลาครับผู้ตัดสินกฤษภูมิมีศรีเดชานะครับเป่านกหวีด
ครับ
สุโขทัย เอฟ ซี กับลำพูนวอริเออร์สยัง ศูนย์ศูนย์ แต่เป็น ศูนย์ศูนย์ ที่รูปเกมสนุกทีเดียวนะครับ ลูกนี้ครับไปสาวสองแล้วขึ้นไปมงโอ้โหนนท์ครับ บอลตกพื้นครับนนท์ตัดสินใจปัดข้ามคานออกไปก่อน
บอลฟรีคิกครับแล้วเทคตัวได้มงครับเป็นสิโรจน์ฉัตรทองครับนี่ครับกระโดดโถมตัวมงแล้วบอลตกลงพื้นครับ
มาติวซินโย ฝากบาโจ จอดซะแล้วครับโอ้โหเจอลามาชาโดชนหงายไปเลยครับ
โดนไปเหลืองไปนะครับลามาชาโด ดูครับนี่ครับให้บอลกับจอห์นมาโจไปแล้วนะครับแล้ววิ่งจะมาเอาบอลครับวิ่งนำทางมาแต่ว่าลามาชาโดนี่ไปเบียดโดยที่ไม่มีบอลเลยนะครับ
ผู้สินให้สัญญาณแล้วครับ ออสมาน ปั่นลูกนี้เอาฉลับตุงไปเลยครับโอ้โหเอาแล้วครับทีมเยือนนำแล้วครับโอ้ฟรีคิกของโมเมออสมันครับลำพูนนำเลยครับ หนึ่งศูนย์
โมเมดออสมานนาทีที่ห้าสิบเก้านะครับเกือบหนึ่งชั่วโมงครับ
โอ้โหนี่หนึ่งในลูกที่ประตูกลัวที่สุดนะครับ
นี่ครับ เดี๋ยวต้องดูอีกครั้งนะครับไปโดนผู้เล่นลำพูนหรือเปล่าครับโอ้ไปโดนสลิงคานะครับ
ใช่ครับ
ไปโดนบริเวณอกสลิงคานะครับ เนี่ยครับโอ้ยโดน
โอ้โดนแขนด้วย
โดนแขนด้วยครับ แล้วบอลเปลี่ยนทางครับกิตติพันธ์แสนสุขนี่ไปอีกทางแล้วนะครับเนี่ยครับแล้วกลับมาครับไม่ทันแล้วนะครับ โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ไม่ถูก <laughs> ยิ่งเชียร์ยิ่งมันครับ ไปครับตัวตัวโยกเข้าในยิงเลยครับลูกนี้โอ้โห เข้ากรอบครับแต่นนท์ปัดข้ามคานออกไป
จะมุดประตูอยู่แล้วนะครับดูครับจังหวะเจอสุริยาไปบังแต่ว่าก็โยกหลบสุริยาแล้วกดด้วยซ้ายครับ แต่นนท์ม่วงงาม super save ได้ครับปัดออกไปได้ครับโอ้โหข้ามคานออกไปนิดเดียวครับกระโดดปัด
อิติ ฝากข้างในครับบาโจบาโจทิติเข้าเขตโทษไปแล้วครับบาโจให้ไม่ได้ครับออกมาขวาก่อนมาติวซินโยเปิดพุ่งพุ่งเข้าไปป้งลูกนี้โอ้โห แล้วเสียบไปเลยครับทิติทุมพร ตีเสมอได้สำเร็จครับหนึ่งหนึ่ง
โอ้โหนาทีหกสิบเจ็ดครับโอ้โหทิติทุมพรครับ โอ้โหดูว่าแฟนบอลนั้นสะใจเลยนะครับนี่ครับวรเฮครับอันคุณอนงวันเทพสุทินครับบอลมาจากจอห์นมัจโจมาที่มันติอุสซิโยแล้วเปิดด้วยเท้าซ้ายแล้วโอ้วิ่งโฉบมาโหม่งนะครับ ก่อนที่ทศพลลาเทศจะมาถึงนะครับ ทิติทุมพร เปิดได้ดีมากครับลูกนี้แล้วต้องชมคน วิ่งมาโหม่งครับทิติทุมพรด้วยนะครับ ถมตัวมาถึงก่อนที่ทศพลลาเทศจะถึงนะครับแล้วนนท์ม่วงงามจะปัดปัดไม่ออกครับ ดูท่าดีใจครับ นี่ครับ
ทิติ เติมไปเลยทำหนึ่งประตูไปแล้วชักมันขอลองหน่อยครับทิติโอ้โห บอลมันฮุกลงครับแต่ว่าช้าไปหน่อย
แล้วบอลมันมุดด้วยนะครับ โอ้นี่ต้องถอยไปยิงใหม่นะครับบอลมันจะมุดลงตรงประตูได้เลยครับ
ออสมานจิ้มเข้ามาในกรอบเขตโทษคืนมาออสมานยิงติดบล็อกเสาสองยิงซ้ายโอ้โห ติดชัยพลข้ามคานครับ
โอ้โห
ลูกยิงของสุรัตน์
ครับโอ้โหยิงดูครับออสมานเปิดมาแล้วดูจังหวะที่โมต้าให้กับออสมันใหม่แล้วจะเปิดไว้เพื่อนแต่ว่าไปติดคลอดิโอราฟาเอลแล้วบอลมาถึงสุรัตน์ครับสุรัตน์ยิงเลยครับนี่ครับไม่ได้จับแต่ว่าไปโดนเท้าซ้ายของชัยพลอดทนครับ
รับมาชาโดบอลลงโดนโอ้โหแล้วไปหวด
โอ้โห
แล้ว
โอ้โห
มาชาโดนี่ยังไงครับ
โดนเหลืองไปแล้วนะครับยังไงครับอืม
โอ้ ถ้ารอดนี่โชคดีมากนะครับเนี่ย
อืมมาเตือนครับอืมยังโชคดีครับโอ้
โอ้โห
รับมาชาโดครับนี่ครับจับบอลแล้วบอลห่างตัวครับแล้ว
โอ้ย
จะไปเตะบอลแต่ว่าโอ้โหอภิชาติเดนหมาเนี่ยมันจะฉกบอลไปอยู่แล้วนะครับ
อนันต์ ย้ำกลับออกมาทางซ้ายครับวิลเลมอต้าในเขตโทษนะครับวิลเลมอต้ามองข้างในเปิดเลียดลูกนี้ออสมานจับแล้วดีดโอ้โห
โอ้โห
เหนือเหนือเลยครับออสมานลูกนี้ครับ ลำพูนขึ้นนำอีกแล้วครับนาทีเจ็ดสิบแปดโมเมดออสมัน
โอ้ยิงแบบเหนือชั้นมากครับลูกนี้ครับดูครับออสมันได้บอลจากเขาแล้วครับแล้วมาที่อนันต์อนันต์ให้มาที่เลนมอต้าครับ เลนมอต้า มองหาเพื่อนแล้วเปิดกลับมาที่ออสมานจับบอลแล้วก็โอ้โหนี่ตวัดลูกนี้เท้าขวาแบบนิ่มๆเหมือนครับนี่ครับโอ้โห
แล้วทิศทิศทางนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเข้าเข้าโคน้เสาเลยครับก็ดีด
โอ
ข้างเท้าด้านนอกเลยครับเนี่ยดูครับโอ้โห
นี่ครับโอ้โหนิ้วสับไปปิดแล้วนะครับคลอดิโอลาฟาเอลครับแต่ครับ ออสมานไม่ได้ยิง ไป ฝั่งนี้นะครับไปอีกทางนึงครับโอ้โห แล้วก็พุ่งไปไม่ถึงครับกิตติพันธ์แสนสุข
ยิง เหลือสารครับหยอดมา มงลูกนี้ยังไม่พ้นคลาวดิโอตวัดโอ้โหมันไม่เข้ากรอบครับ จ่ายต่อยิงติดบล็อกเอ็มลาป้ามงสกัดมายังไม่พ้นนะครับทัศนพงศ์ทัศนพงศ์อยู่ไหนครับบอลยิงสวนลูกนี้ชนเสาครับโอ้โห
โอ้โห
ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับสุโขทัยเลย
เซฟหรือว่าบอลชนเสาครับเดี๋ยวครับลูกฟรีคิกครับของเลอสันติราชเปิดมาแล้วเนี่ยครับตวัดเข้ามาตรงกลางแล้วชุลมุนกันอยู่นะครับแล้วจังหวะดีดมาเลยเป็นทัศนพงศ์ครับมง ยิงแล้ว ยังไงต่อครับเนี่ยครับ โอ้โหเซฟครับโอ้โหเป็นเชียพลอดทนครับ
โอ้เซฟครับโอ้โห
ที่ได้เซฟครับโอ้โหยิงมาดีแล้วนะครับแต่ว่านนท์ม่วงงามดีกว่าครับเซฟไม่ได้ครับ
แต่ผู้ตัดสินให้เล่นอ้าวลูกนี้ไม่ฟาวครับวิลเลมอต้ากระชากจะแหวกสองไปแล้วครับวิลเลมอต้าเข้าเขตโทษเสียบลูกนี้
โอ้โห
เสียบบอลครับยังดีว่าแม่นนะครับลูกนี้เนี่ย
ดูครับโดนบอลครับลูกนี้ชัดเจนนะครับอืม เตะบอลนะครับธิติวัฒน์
ถอยไปถึงสิบหลา แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาเลยครับ เป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นนะครับโชคโชนนะครับที่ทะเลหลวงสเตเดียมวันนี้ครับแล้วก็ชัยชนะตกเป็นของทีมเยือนครับลำพูนวอริเออร์ครับบุกมาชนะสุโขทัย เอฟซี สองหนึ่ง
ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามชมทาง เอ เอส Play นะครับดูถูกไม่ดูเถื่อนวันนี้เราสองคนครับคุณสมยศแดงยวนผมสุภโชคนวมนิ่มลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ